สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธี Upload คลิปเนี่ยเอาคลิปการเรียนการสอนทางด้านคณิตศาสตร์ที่เราจัดทำไว้แล้วเนี่ย ขึ้น YouTube ให้นักเรียนดู อันนี้ก็นะ แนะนำโปรแกรมบางโปรแกรมนะสำหรับคนที่จะทำคลิปการเรียนการสอนเนี่ย ก่อนตัดต่อคลิป ต้องบันทึกคลิปก่อน ก็แนะนำโปรแกรมฟรีนะ โอ บี เอส นะ ใช้บันทึกคลิปได้นะบางคนก็อาจจะใช้โปรแกรม Zoom บางคนก็อาจจะใช้โปรแกรม Loom นะ ในที่นี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ โอ บี เอส บันทึกคลิปแล้วก็นะบางครั้งต้องมาตัดต่อนะ งั้นก่อน Upload คลิปก็เอาคลิปที่เราบันทึกไว้แล้วมาตัดต่อบางทีก็ใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะ บางครั้งก็ใช้ DaVinci นะอาจจะมีโปรแกรมอื่นอีกนะมีหลายโปรแกรมอันนี้ก็ เล่าให้ฟังว่าเนี่ยได้ใช้สองโปรแกรมนี้ บันทึกคลิปแล้วตัดต่อแล้วนะถัดไปก็เอาคลิปที่เรา ตัดต่อเรียบร้อยแล้ว ขึ้น YouTube กันเปิดโปรแกรมนะ เข้าไปที่ Google นะ ตำแหน่งนี้นะคลิกแล้วก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมาเลือก YouTube แล้วนะ เริ่มต้นกันอีกทีนะ มีคลิปเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาที่ Google นะแล้วก็หา ไอคอนตัวนี้นะ แล้วก็คลิกลงไปมีเมนูย่อยมาก็คลิกที่ YouTube พอคลิกแล้วนะก็มาที่หน้านี้ มีอะไรบ้างล่าสุดนะแต่ละหน้าก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ พอมาถึงหน้านี้แล้วก็ถัดไปนะ คลิกที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งตรงนี้นะ ก็จะขึ้น YouTube Studio นะ พอคลิกแล้วก็มีเมนูย่อยให้เลือกอีก คลิกที่ YouTube Studio คลิกตำแหน่งนี้ละนะก็มาที่นะ ช่องของตัวเราเองที่เราสร้างไว้นะเนี่ยก็อย่าง Channel นะช่องของคุณนะตั้งอะไรไว้ใครไม่เคยมีแล้วก็ลองทำไว้นะ พอมาถึงตำแหน่งนี้แล้วนะ คลิกที่นะสร้างคลิกตำแหน่งนี้เลยนะถัดไปมีเมนูย่อยนะก็ Upload วิดีโอคลิกลงไปละ นะขั้นถัดไปก็ถามให้เลือกไฟล์นะ ตอนเลือกไฟล์แล้วก็คลิกตำแหน่งนี้อีกไปค้นหานะ directory ที่เราเก็บวิดีโอไว้นะบันทึกคลิปไว้ ขณะนี้ก็สร้างคลิปตัวอย่างไว้แล้วนะ คลิป หมายเลข สองร้อยแปดสิบห้า นะ หนึ่งหน้าหนึ่งทฤษฎีนะเป็นคลิปสั้นๆนะเอาไว้เป็นตัวอย่างอัปโหลดให้ดู เพราะฉะนั้นพอเราเลือกไฟล์ก็หมายถึงไปหา Directory นะที่เราเก็บคลิปไว้แล้วนะเลือกชื่อ เลือกชื่อเสร็จแล้วก็คลิก Open ตอนนี้เราอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะอัปโหลดคลิปขึ้นมาแล้วนะโปรแกรมกำลังอัปโหลดขึ้นมานะระหว่างนั้นก็ ชื่อคลิปเนี่ย ชื่อคลิปวิดีโอนะตั้งชื่อ คำอธิบายเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของเรานะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรแคนคูลัสเนี่ยสัดส่วนสามเหลี่ยมนะ นี่คือชื่อ คลิปที่เราอัปโหลดขึ้นมานะพิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วนะ คำอธิบายชื่อพิมพ์แล้วนะ ถัดไปเราจะเอาปกคลิปเข้ามาแปะไว้กับคลิปของเรานะปกคลิปนั้นอาจจะสร้างด้วยโปรแกรม Paint PowerPoint Photoshop ก็ได้นะ อ่ะคลิกที่ตำแหน่งนี้เลย นะคลิกแล้วก็ไปที่นะ Directory ที่เราเก็บ นะไฟล์ของหน้าปกนะจะสร้างด้วยนะ PowerPoint สร้างด้วย Photoshop นะ สร้างด้วยโปรแกรม Paint เอาขึ้นมาได้เลยนะเลือกแล้วนะคลิก Open เห็นไหมปกคลิปมาละนะ ถัดไปนะก็เลือกว่าคลิปหมายเลขที่เราสร้างขึ้นมานี้เนี่ยนะคลิปตัวเนี้ยจะไปอยู่ใน playlist อะไร playlist Calculus นะนักเรียนมต้น นักเรียนมปลาย ในที่นี้ก็เลือก playlist ที่เราสร้างไว้นะ หรือจะสร้าง playlist ใหม่ก็ได้นะ เลือกแล้วนะเลือก playlist ให้แล้วนะ คลิกที่นะเลือกเสร็จแล้วก็กดตัวนี้นะโอเคถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะตอนนี้เสร็จละ เลือกละนะถัดไปก็มีคำถามว่านะคลิปที่เราสร้างไว้นั้นนะนะ มีเด็กอยู่ในคลิปหรือไม่มีอันนี้ก็เป็นเรื่องของนะ YouTube นะ ถัดไปก็คลิกที่ Option นะ วิดีโอนี้นะไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก คลิกถัดไปนะ สังเกตดูนิดนะตอนนี้ การตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ไม่พบปัญหานะระหว่างทางตัวนี้มัน อัปโหลดมานะใช้เวลาเท่าไหร่นะ ขณะนี้ถึงขั้นการตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ไม่พบปัญหานะอ่ะคลิกถัดไปละ พอมาถึงหน้านี้นะ สำหรับคนที่นะมีการสร้างรายได้นะการสร้างรายได้ของจากโปรแกรมนะจากคลิปใน YouTube นั่นนะ กติกาคร่าวๆก็เนี่ยมีสมาชิกนะชมคลิปของเราหรือผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน นะมียอดดู สี่พัน ชั่วโมงนะยังไงก็ไปดูรายละเอียดในกติกาของ YouTube นะ แต่สำหรับคนที่นะเพิ่งอัพโหลดคลิปขึ้น YouTube ใหม่ๆนะมีคลิปไม่กี่คลิปนั่นนะ นะ ในส่วนการสร้างรายได้ตัวนี้ก็ไม่มีก็ข้ามไปนะ แต่ในที่นี้ก็ขอพูดให้ครบถ้วนก็แล้วกันนะ มีถ้ามีการสร้างรายได้ก็ เข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะเลือกนะ เปิดการสร้างรายได้นะ เลือก option นี้แล้วก็กดเสร็จสิ้น ตอนนี้เปิดการสร้างรายได้แล้วนะก็มีโฆษณาต้นคลิปท้ายคลิประหว่างคลิปนั่นแหละนะ คลิกถัดไปนะ ความเหมาะสมของการโฆษณานะมีข้อความให้อ่านเยอะนะในคลิปเรามีภาพไม่เหมาะสมไหมนะ ไม่มีนะ โดยรวมก็ เลื่อนมาที่บรรทัดสุดท้ายไม่ใช่ทั้งหมดข้างต้นนะใครว่างๆก็อ่านนะนะ เสร็จแล้วก็คลิกนะส่งการจัดประเภท คลิกตัวนี้ละนะในหน้านี้อย่าลืมนะ คลิกตัวนี้ก่อนไม่ใช่ทั้งหมดข้างต้นนะ แล้วก็ส่งการจัดประเภทคลิกละนะ เรียบร้อยแล้วนะ ถัดไปคลิกตัวนี้ ในหน้านี้เนี่ยนะ คลิปที่เราสร้างไว้นั้นนะนะท้ายคลิปอาจจะมีนะ คำแนะนำว่าควรจะดูคลิปอะไรเกี่ยวข้องหรือมี playlist อะไรที่แนะนำ แล้วก็คลิกตัวนี้เพิ่มนะคำว่า end screen ก็คือ หน้าสุดท้ายของคลิปนั้นนะจะแนะนำให้เขาไปดูคลิปอะไรต่ออ่ะ คลิกต่อละตรงคำว่าเพิ่มนี่นะท้ายคลิปนั้นนะรูปแบบมีหลายรูปแบบเนี่ยก็ดูที่รูปแบบนี้ก็แล้วกันนะ มีวิดีโอหนึ่ง วิดีโอมีคลิปวิดีโอหนึ่งอันมี playlist หนึ่งอัน คลิกที่ option นี้เลยเนี่ย คลิกแล้วก็จะมีเนี่ยเมนูให้เราเลือกว่าในส่วนของวิดีโอคลิปจะแนะนำให้เขาไปดูอะไรต่อในส่วนของ playlist จะแนะนำให้ดู playlist อะไรต่อ นะคลิกที่ตำแหน่งนี้เลยเนี่ยวิดีโอเหมาะสมกับผู้ชมเนี่ย เลือกวิดีโอที่เราต้องการคลิก option นี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาเลือกวิดีโอที่เรามีอยู่นะอ่ะ เจ็ดต่อหนึ่งนะ เจ็ดวิธีทำกับหนึ่งคำถามนะสมมติเลือกตัวนี้เลือกละนะ คลิปนั้นก็จะมาแปะอยู่ท้ายวิดีโอของเราขณะนี้นะ ถัดไปนะ playlist จะแนะนำอะไรนะแล้วก็คลิกที่นี่ก่อนพอเราเลือกนะวิดีโอแล้วนะมันก็มาแปะไว้ที่นี่ว่าท้ายคลิปของเราแนะนำให้เขาไปดูวิดีโอเจ็ดต่อหนึ่งนะเจ็ดวิธีทำกับหนึ่งคำถาม ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะนะให้คำแนะนำว่าควรจะไปดู playlist อะไรต่อเนี่ย ดูตรงนี้นะเนี่ย ท้ายคลิปมีอะไรบ้างมีวิดีโอมี playlist นะ อ่ะคลิกเป็นหน้าถัดไปไปเลือกแล้วนะ playlist แนะนำอะไรเนี่ย ตอนนี้ยังว่างอยู่เพราะเรายังไม่เลือกนะ คลิกลงไปเลยนะก็จะมาที่ playlist ที่เรา มีอยู่เลือกจากตำแหน่งนี้นะ อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะ หลักรังนกพิราบนะ เส้นตรงระนาบอันนี้ที่นี่ยกตัวอย่างคลิกที่นี่นะเส้นตรงกับระนาบคลิกลงไปแล้ว เห็นไหมชื่อก็มาปรากฏที่นี่แนะนำ playlist เส้นตรงกับระนาบอันนี้ก็มีรูปเนี่ย ติดตามนะ playlist นะติดตามวิดีโออันนี้ก็เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะ เสร็จแล้วก็กดบันทึก นะต่อไปนะมีการเพิ่มนะเขาเรียกการ์ดก็หมายถึงว่าคำแนะนำนะให้ไปดูคลิปอะไรได้บ้างนะระหว่างทางที่ดูคลิปของเราเนี่ยคลิกตำแหน่งนี้เลยนะคลิกที่ตำแหน่งคำว่าเพิ่มเลย นะนี่ก็เป็นนะคลิปวิดีโอของเราเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆเราต้องการจะแนะนำให้เขาไปดูอะไรเนี่ยในคลิปที่เรามีอยู่ให้สอดคล้องกับเนื้อหาเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ย การ์ดที่เราจะให้เขาเนี่ยไปดูก็คือวิดีโอก็ได้เนี่ย playlist ก็ได้เนี่ยช่องต่างๆก็ได้เนี่ย อันนี้คือช่วงเวลาที่ต้องการให้เขา ดูว่าการ์ดของเราแนะนำอะไรนะ เลื่อนตำแหน่งนี้ได้ซ้ายขวาในช่วงเวลาต่างๆเลือกได้เหมาะสมแล้วก็มาเลือกวิดีโอหรือ playlist ตามต้องการอ่ะสมมติเลือกตัวนี้ละ พอเลือกเสร็จแล้วก็มาคลิกกันนะ แนะนำให้ไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะ เลือกชื่อนะเลือกชื่อในที่นี้แนะนำให้ไปดูการหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงนะครับคลิกตัวนี้ลงไป ตัวนี้ก็เป็นวิดีโอหมายเลขสองร้อยเจ็ดสิบแปดระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง นะอันนี้ก็ขึ้นแถบการ์ดขึ้นมานะ มีได้ทั้งหมดห้าตำแหน่งนะ เราก็เลือกไปนะเลือก playlist เลือกวิดีโออะไรพวกนี้ ที่มุมด้านบนนะเวลาคนเขาดูวิดีโอเขาก็จะมีคำแนะนำตัวนี้ขึ้นมาว่า ควรจะไปดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องเรื่องอะไร นะอันนี้ก็เร็วนิดหนึ่งนะข้ามไปว่า วิดีโอก็ได้ playlist ก็ได้เนี่ยเห็นไหมมีห้า พอเลือกเสร็จแล้วก็กด บันทึกแก้ไขได้นะอันนี้ทำไม่ไม่แก้ไขข้ามไปแล้วนะอ่ะสังเกตตรงนี้การตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ไม่พบปัญหานะอันนี้ ดีมากแล้วนะคลิกถัดไป ในหน้านี้นะโดยทั่วไปก็นะ ไม่ได้ส่งข้อความความคิดเห็นเลยนะ หน้านี้ก็คลิกถัดไปอีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงตำแหน่งนี้นะก็มาดูว่า คลิปของเรานั้นน่ะเนี่ยจะบันทึกเผยแพร่ในรูปแบบใดเอาไว้ดูคนเดียวไม่ให้คนอื่นดู ไม่เป็นสาธารณะนะอยากให้ใครดูแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นะ สาธารณะนะใครดูก็ได้นะ คลิปที่ทำส่วนใหญ่ก็เป็นสาธารณะนะ เอาคลิปขึ้น YouTube เสร็จแล้วให้ดูได้ทันทีหรือจะตั้งเวลานะอย่างนี้การเรียนการสอนนะรวบรวมคลิปไว้ก่อนนะตั้งเวลาเอาไว้เปิดให้เรียนดูตอนเปิดเทอม ก็เลือกให้นะตามความเหมาะสม สาธารณะใครๆดูก็ได้นะ ตั้งเป็นวิดีโอนะ พรีเมียร์ทันทีนะก็หมายถึงว่าอาจจะมีใน YouTube ก็อาจจะมีโฆษณานะมีเตือนล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้นะ หรือตั้งเวลา อันนี้เป็นตัวอย่างของการตั้งเวลานะ คลิกที่วันที่นะคลิกที่เวลาอ่ะคลิกที่วันที่ เราก็เลือกเลยว่านะจะให้คลิปตัวนี้เนี่ยนะเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ยกตัวอย่างนะ ยี่สิบเอ็ด เลือกเสร็จแล้วนะ เวลาเท่าไหร่บ่ายโมง เลือกเวลาบ่ายโมง ยี่สิบเอ็ด ธันวาบ่ายโมงเนี่ย ตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียร์ไหมเนี่ย ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะเลือกเอาเอง นะเสร็จแล้วก็นะถ้าจะตั้งเวลาอย่างนี้ถูกต้องจริงก็กดตั้งเวลาได้เลยนะ อ่ะกลับมาอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะสำหรับ บันทึกคลิปเรื่องการอัปโหลดเนี่ย ตัวจริงก็สาธารณะตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียร์ทันทีเลยนะขอเลือก option นี้เลือกเสร็จแล้วก็เผยแพร่คลิกตัวนี้เลย นะ อันนี้ก็เผยแพร่เรียบร้อยแล้ววิดีโอที่เผยแพร่เนี่ย ทาง Facebook เนี่ย WhatsApp อะไรต่างๆเนี่ย ลิงก์วิดีโอนะถ้าเป็นส่วนตัวก็อาจจะ Copy ลิงก์ตัวนี้ส่งให้คนที่ต้องการได้นะ เรียบร้อยแล้วกดปิด นะ อันนี้ก็จะมาที่หน้าของนะ YouTube Channel ของเรา นะ วิดีโอต่างๆก็เรียงตามวันเวลาเห็นไหมเมื่อกี้เราบอกให้เปิดทันทีว่ารอบปฐมทัศน์กำลังเปิดตัวนะอันนี้เป็นผลมาจากเมื่อกี้เราเลือก option ว่า เปิดทันทีนะพออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยมาที่นี่นะกำลังเปิดตัวเนี่ย กำลังเปิดตัวนั้นนะลักษณะเป็นยังไงนะไปดูที่ YouTube เนี่ยจะเห็นว่า นะคลิปวิดีโอที่เราทำไว้เนี่ยคลิปนี้มีหน้าเดียวนะหน้าเดียวสี่นาที เป็นคลิปตัวอย่างที่เราอัปโหลดเนี่ย แต่ก็เป็นทฤษฎีจริงๆของเลขาคณิตนะทฤษฎีบทที่สำคัญเลยนะ กำลังฉายรอบเปิดตัวนี่คือเราอัปโหลดคลิปเรียบร้อยแล้วนะ เปิดดูก็จะเจอตัวนี้เห็นไหม คลิปหมายเลขสองร้อยแปดสิบห้า หนึ่งหน้าหนึ่งทฤษฎีเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างคลิปสำหรับ อัปโหลดพวก คลิปขึ้นวิดีโอ YouTube เนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการอัปโหลดคลิป สวัสดีครับ